ถึงแม้จะอยู่ในยุคโลกออนไลน์ หนังสือก็ยังเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นในการศึกษาสะสมพระเครื่อง สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมปุ๊ร้อยเอ็ดนะครับ ก็จะมารีวิวหนังสือหลวงปู่หมุนนะครับ หนังสือพระเครื่องมาตรฐานที่ใช้กันมาหลายๆปีเนี่ยนะครับ ตอนนี้นะครับที่ทำออกมาฉบับที่เป็นเล่มใหญ่นะครับ มีอยู่สามเล่มนะครับ ก็คือเล่มของคุณเล็กรามสองนะครับ เล่มปกสีฟ้านะครับ ออกมาหลายปีแล้วนะครับ เป็นตั้งแต่ปีห้าสามนะครับ ออกเก้าปีแล้วครบสิบปีปี เอ๊ะปีนี้ครบสิบปีนะครับ ปีนี้หกสามเนาะ แล้วก็จะมีเล่มของคุณเล็กบุรีรัมย์นะครับ อ่าต่อมาก็จะเป็นเล่มของมูลนิธิหลวงปู่หมุนนะครับ แต่ละเล่มก็มีดีแตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้เพื่อนๆดูกันว่าหนังสือเล่มไหนมีลักษณะอย่างไรมีดีอย่างไรนะครับโดยส่วนตัวแล้วผมใช้ทั้งสามเล่มควบคู่กันเลยนะครับ เพราะว่าแต่ละเล่มดีๆทั้งนั้นนะครับ ทั้งรูปภาพและก็ข้อมูลน่าสนใจนะครับสำหรับการศึกษาสะสมพระเครื่องในยุคออนไลน์เนี่ยนะครับ บางคนอาจจะคิดว่าแค่ดูรูปทางอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ search รุ่นนั้นรุ่นนี้ แต่หารู้ไหมว่าในอินเทอร์เน็ตบางทีก็มีของเก๊ผสมเยอะเหมือนกันนะครับถ้าเรายังไม่ชำนาญเรายังไม่รู้ว่าไหนเก๊ไหนแท้เนี่ยแนะนำให้มีหนังสืออ่าเล่มใหญ่ที่ได้มาตรฐานดีๆสักเล่มนะครับ เก็บไว้อ้างอิงเก็บไว้เปิดดูประจำนะครับ จะดีมากจะดีมากนะครับผมวันนี้ในโอกาสนี้ผมเพื่อนๆขอกันเข้ามาเยอะเหลือเกินว่ามีหนังสือหลวงปู่หมุนแนะนำไหมนะครับ ผมก็อ่ะผมจะแนะนำทั้งสามเล่มเลยแล้วกันนะครับจะแนะนำทั้งสามเล่มเลย อันดับแรกผมในคลิปนี้นะครับ ตอนนี้ อี พี ที่หนึ่งเนี่ยรีวิวหนังสือ ผมจะรีวิวเล่มแรกเลยแล้วกันเนาะเป็นเล่มอ่าของคุณเล็กรามสองจัดสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับ ครบสิบปีแล้ว หนังสือเล่มแรกเนี่ยนะครับ มีส่วนผลักดันมากๆนะครับ ให้คนรู้จักหลวงปู่หมุนนะครับก็ทางผู้จัดทำก็มีการฝากขายที่พันทิพย์งามวงวานอ่ะล่าสุดผมไปที่พันทิพย์งามวงวาน เล่มนี้ขายอยู่ แปดพันห้าร้อย ร้านหนังสือนะครับขายอยู่ แปดพันห้าร้อย ก็อ่ะกลับไปที่ว่าทำไมหนังสือเล่มนี้ถึงเป็น ทำให้ผู้คนรู้จักหลวงปู่มีส่วนอย่างมากในการเผยแผ่บารมีหลวงปู่เนื่องจากว่ามี เขาเรียกว่าเป็นหนังสือที่ใช้สำหรับอ้างอิงในการซื้อขายกันในช่วงแรกๆที่ออกมานะครับ ด้วยความตั้งใจจริงของผู้จัดทำ นะด้วยความศรัทธาหนังสือเล่มนี้มีการปลุกเสกด้วยนะครับผ่านการปลุกเสกแล้วก็จัดทำไม่เยอะนะครับ ซึ่งทำเพียง สองพัน เล่มจะนำไปถวายทั้งสามวัดนะครับรายได้ก็คือนำไปถวาย ทั้งสามวัดของหลวงปู่ก็คือ วัด ซับลำไยวัดป่าหนังลม แล้วก็วัดบ้านจานนะครับ รายได้ในการจัดสร้างพิมพ์แค่ สองพัน เล่มมีการ run number ต่อปั๊ม number ด้านข้างทุกทุกเล่มนะครับ ก็ ไปดูกันครับว่า เล่มนี้มีความน่าสนใจอย่างไรครับผม ครับสำหรับหนังสือเล่มแรก อของหลวงที่รวมวัตถุมงคลของหลวงปู่หมุนฐิตสีโล อมตะเถระห้าแผ่นดินนะครับ ก็มีขนาดหนาพอสมควรนะครับ สามร้อยสองหน้าไม่รวมปกนะครับ สามร้อยสองหน้า ก็จะมีการ ปั๊ม หมายเลข ของแต่ละเล่มนะครับ run number นะครับ ก็มีชื่อคณะผู้จัดสร้างนะครับ สารบัญแล้วก็ อารัมภบทจาก อาจารย์ขวัญนะครับ อาจารย์ขวัญเมืองเจ้าวาดวัดป่าหนองหล่ม นะครับ ก็มีข้อมูลต่างๆมีประวัติ นะครับมีคำนำของ ผู้จัดสร้างนะครับรวมทั้งประวัติของหลวงปู่นะครับ ตั้งแต่ เริ่มต้นจนถึงท่านมรณะนะครับรวมทั้ง ปรากฏการณ์ต่างๆนะครับ ประสบการณ์ปรากฏการณ์ต่างๆอภินิหารที่เกิดขึ้นกับลูกศิษย์ลูกหานะครับนำมาเล่าสู่กันฟัง นะครับ รวมทั้งภาพการปลุกเสกในพิธี ต่างๆนะครับ ประสบการณ์ค่อนข้างเยอะนะครับรวมทั้งประสบการณ์ของผู้จัดทำเองที่มีโอกาสได้เดินทางไป หาข้อมูลรวบรวมข้อมูลนะครับ อ่ะ ก็จะเริ่ม วัตถุมงคลยุคแรกของหลวงปู่นะครับ สมเด็จโนนพึ่ง ต่างๆนะครับผมจะไม่ได้ลงรายละเอียดมากนะครับใครสนใจก็ไปหาเล่มจริงมาดูกัน นะครับรีวิวให้ดูคร่าวๆ ก็ถือว่าจัดทำได้ดีนะครับพอสมควรสำหรับการจัดพิมพ์ในยุคนั้นนะครับ รวบรวมเนื้อหาให้เป็นแนวทาง สำหรับผู้ที่สนใจพระเครื่องหลวงปู่หมุน นะครับ ก็รวมวัตถุมงคลต่างๆของหลวงปู่นะครับ หลากหลายเนื้อทั้งเครื่องรางพระเครื่อง แยกเป็นยุคเป็นรุ่นนะครับ ก็ทำออกมาได้ ดีใช้งานง่ายนะครับรุ่นเจริญลาภแยกเป็นรุ่นนะครับรุ่นเสาห้ามหาเศรษฐี เป็นพิมพ์ต่างๆนะครับ เหรียญมังกรคู่เอ่ยผมจะไปค่อนข้างเร็วนะครับ จะไปค่อนข้างเร็ว อ่ะ ถือว่าจัดทำได้ดีเล่มหนึ่งนะครับจัดทำได้ดีมากเล่มหนึ่ง ก็ รูปภาพ อาจจะไม่ชัดมากเพราะบางที อ่าผม ฟังจากปากผู้สร้างนะครับบางทีไปขอถ่ายรูปเขาตามต่างจังหวัดอย่างเงี้ยครับไฟก็ไม่มีไป ก็ค่อนข้างลำบาก นะครับกล้องดิจิตอลกล้องอะไรสมัยก่อนก็ไม่ได้ดีเหมือนสมัยนี้ นะครับเพราะนั้นจัดทำออกมาได้เท่านี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากแล้วนะครับสำหรับ การจัดทำในเล่มนี้ก็ต้องขอบคุณทางทีมงานผู้จัดสร้างเป็นอย่างมากนะครับที่ทำออกมาให้เราได้ชมกัน นะครับรวมทั้งเล่มนี้ดีตรงที่จะมีรุ่นอายุยืน นะครับรุ่นอายุยืน ซึ่ง บางบาง คนก็ก็เล่นหากันนะครับก็มีราคาถึงแม้ว่าพิธีใหญ่จะไม่ทันหลวงปู่แต่ว่า อันนี้ผมก็ฟังมาอีกทีนะครับ ว่ากันว่าชนวนมวลสารบางอย่างก็ทันหลวงปู่เสกนะครับแต่ว่าพิธีใหญ่จะไม่ทันท่าน นะครับเป็นรุ่นอายุยืน ก็เล่นหากันนะครับเล่นหากัน แล้วก็มีรุ่นพินัยกรรม ที่จัดสร้างหลังหลวงปู่มรณะก็มีราคานะครับ ก็มีราคา อ่ะประมาณนี้ นะครับ ครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวหนังสือเล่มสีฟ้านะครับเล่มแรก รวมวัตถุมงคลของหลวงปู่หมุนทิตาซีโล หวังว่าเพื่อนๆก็คงจะได้รับข้อมูลกันพอสมควรนะครับ ถ้าใครสนใจก็ สามารถหาซื้อได้ ล่าสุดผมเห็นที่พันทิพย์งามวงวานเล่มละ แปดพันห้าร้อย นะครับ แต่ว่าข้างนอกร้านอื่นผมไม่แน่ใจว่าซื้อขายกันเท่าไหร่ ราคาแล้วแต่ความพอใจนะครับบางทีก็เห็นกันขายอยู่ สามสี่พัน ห้าพัน ก็มี นะครับเพราะฉะนั้นมันก็แล้วแต่สภาพบางที อ่าสภาพขอบแต่อ่าอะไรนะสันหลุดบ้างอะไรบ้างมันมันก็ราคาตามสภาพอะครับผมก็เหมือนพระเครื่อง ใครมีผมก็ยินดีรับซื้อนะครับใครมีหนังสือพระเครื่องหลวงปู่หมุนผมก็ยินดีรับซื้อ นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะทำให้ครบสามเล่มนะครับ จะรีวิว ให้เพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจซื้อหาของเพื่อนๆก็จะมีเล่มของคุณเล็กบุรีรัมย์ด้วย แล้วก็ เป็นเล่มของมูลนิธิด้วยนะครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับ ถูกใจไม่ถูกใจคอมเมนต์บอกกันได้นะครับอยากให้ทำวัตถุมงคลรุ่นไหนก็คอมเมนต์ด้านล่างเนี่ยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆนะครับผม ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ